จ้าพี่น้อง ซ้อมลำซ้อมแคนค่ะ ก่อนขึ้นฮ้านจ้ะ
ฮ้านอีกมื้อสองมื้อละ
แม่น ซ้อมลำซ้อมแคนจ้า มาฟังเสียงลำเสียงแคน
ลืมนี่เนาะ ของเก่าบ่รอก็ลืม แต่ยังมีบ่าวเลาะฮ้านลืมเลยล่ะ มาเข้าพรรษาโดนซะเหลือเกิน พี่น้อง พี่น้อง แคนกับน้องน่ะ ก็บ่อยากดัง
แคนก็บ่อยากดังติแคน แคนก็บ่อยากดังแท้แคน เอาสวัสดีพี่น้องผู้มีเกียรติทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยาย ทั้งคุณน้าคุณอาคุณป้าและคุณลุง และทั้งพระสงฆ์สามเณรเจ้าภาพ และวงศ์วานครูคันราชการทหารนายตำรวจผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ดิฉันขอขมา ถ้าในวันนี้บทบาทและลีลาฉันคือว่าในลำผิดพลาดพลั้งไป ขอคุณท่านผู้ใหญ่อภัยด้วย โอละนอ นวลนวลเอ๋ย แม่นว่าโนนาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย บ่ว่าหญิงหรือชาย หรือชายเฒ่าๆ แก่ๆ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ พระสงฆ์องค์ชี ทั้งนักปราชญ์เมธีผู้เฉลียวฉลาด ทั้งบัณฑิตนักปราชญ์มุขาจารย์ ตลอดทั้งเจ้างานศรัทธาเจ้าภาพ ฉันเครือวัน ขอประกาศให้ทราบทุกทั่วหัวคน ฉันขอรับประกาศตนละกลางวงกลางฮ้าน ขออภัยเด้อท่าน เด้อท่านทั้งไกลทั้งไกล ลำว่านี้สิให้ถืกหัวใจของคนมันยาก ขอโทษเด้ออย่าฟ้าวพากันปาก ฟังให้ดีๆ ฟังให้มันเข้าที่ถูกตามระเบียบ พากันฟัง แม่นในเรียบน้อยใหญ่หญิงชาย ขออภัยเด้อนาย เด้อนายอย่าสิว่าฉันบอก ผู้อยู่ไกลฮ้านลำ ให้พากันหยับออก มันสิปวดเอ็นคอ ฉันสิได้เว้าไปกะหลายอันหลายอย่าง ทุกวันนี้แม่นมันต่างกะร้องกะลำ ต้องให้มีศีลธรรมสมบัติผู้ใหญ่ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อคุณผู้มาลำใส ลำใส่มื้อนี้ก็ได้ขออภัยเด้อนายเด้อนายการลำการร้องก่อนศาสตร์ประจานเดี๋ยวนี้รัฐบาลเมืองไทยโดยชอบลำไม่ถูกระบอบวัฒนธรรมลำก็ต้องให้ลำแต่ทางที่ถูกจนละตลอดการพูดการใส่ภาษาให้มีค่ามีขามีจ้ามีจ่าจังสั้นจังแม่นทุกวันนี้ประเทศไทยพร้อมแล่นขึ้นสู่ความดีเปลี่ยนไปนำทุกปีคำจาคำเว้าขออภัยเด้อเจ้าเด้อเจ้าพวกนางฟังลำฟังลำพากันจดกันจำคำฉันประกาศเวลาเด้อเวลาฉันลำพาด ลำพาดผิดกะผิดกาสละอะสละอาเสียงสูงเสียงต่ำอย่าเฝ้าผ้าแม่ละกันนำเบิ่นดามาหลายผิดกฎหมายเอาซาแท้แท้ผิดกฎหมายเอาซาแท้แท้การด่าพ่อด่าแม่ด่ามาด่ามาผิดกฎหมายแม่น อาญาทันละหูโทษอย่าว่าฉันแม่นเว้าโพดเว้าโพดเว้าความเว้าไก่ปัญหาเจ้าหานายหานายมาพบมาพอสิจับเจ้าเด้พอไปปรับไปใหม่เด้อในขอเตือนใจพวกท่านถูกกูพากันรอแม่นฟังอยู่อย่าเขียวอย่าเข็นแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเว้นอยู่ดอกคุณพ่อรอฟังไปแม่นนั่นทอจักวางจักเข้าพวกเจ้าหน่อให้ดังไฟขึ้นพังพวกเจ้าหน่อให้ดังไฟขึ้นพังหมู่เจ้าขี่ขันยางขาดยางให้นางอยู่รอบฟังแม่นสิฟ้าวไปยังกินของไอ้แล้วตัว เอาสต็อปก่อนหมอแคน เอาเท่านี้บ่
นี่ละ ซ้อมซื่อๆดอกพี่น้อง
ซ้อมซื่อๆซ้อมซื่อๆแต่ว่า
ที่ขึ้นฮ้านมื้ออื่นเฮือนก็เลยซ้อม
คือจั่งอั่น เจ็บคอนี่ล่ะ อากาศมันเปลี่ยนพี่น้อง
ยังมาซ้อม
ซ้อมเนาะเสียงก็บ่ทันออก
ยังมาซ้อมมันยังมาซ้อม
เสียงว่าซ้อมซ้อม
บ่ทันเอาอีหลีเด้อ
เด้เอาท่านเอาอีหลี เพราะว่า มันเป็นอันตันคอตลอดตลอด
มันก็สิว่าซ้อมพี่น้องแมวเอ้ย
คอบ่ทันได้ร้อน
แค้นก็แตก